เกม Counter-Strike ที่เราเคยรู้จักกันมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่เป็น mod เล็กๆ จนถึงเกมขวัญใจชาวเน็ตคาเฟ่มีประวัติที่น่าสนใจมากๆ เลยล่ะครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพัน หรือวันนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว เป็นวันที่ mod Counter-Strike เปิดตัวเป็นครั้งแรกมันเริ่มจากเป็น mod ของเกม Half-Life แล้ว ก็เปลี่ยนเป็นเกมแบบ Official ที่มีชื่อเสียงมากมาย มันเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งแบบเน้นเชิงกลยุทธ์ Tactical First-person Shooter ที่พัฒนาโดยคุณ Minh Le และ Jess Cliffe ที่มีแนวคิดเกี่ยวกับการต่อต้านการก่อการร้ายทำให้เกมมีความเป็นจริง และจำลองยุทธวิธีการต่อต้าน การก่อการร้ายอย่างน่าสนใจมากๆ Mod Counter-Strike มีรูปแบบ gameplay ที่แยกผู้เล่นเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายต่อต้าน การก่อการร้าย Counter Terrorists หรือฝั่งตำรวจ และฝ่ายผู้ก่อการร้าย Terrorists หรือฝั่งโจรทั้งสองฝ่ายจะต่อสู้กันในโหมดต่างๆ ที่มีเป้าหมายเฉพาะ ซึ่งทำให้เกมมีความหลากหลาย และน่าสนใจมากๆ ผู้เล่นจะเริ่มเกิดในฐานของแต่ละฝ่ายแต่จะมีเงินติดตัวเพื่อซื้ออาวุธ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยให้มีการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งมีแบ่งออกเป็นสามหมวดหลักคือมีดปืนพก ปืนรอง และปืนยาว ปืนหลัก ที่มีความแม่นยำ และความรุนแรงแตกต่างกันและมีปืนยอดนิยมที่เกมเมอร์ชื่นชอบมากๆ เช่น Arctic Warfare Magnum หรือ Heckler Koch เอ็ม พี ห้า ความสำเร็จของ Mod Counter-Strike ไม่ได้มาจากว่าง่ายๆเลยนะครับ มันได้รับความนิยมอย่างมาก จนทาง Valve เข้ามาซื้อสิทธิ์ และแปลงสภาพ ให้เป็นเกมแบบ Official ซึ่งทำให้คุณ Minh Le และ Jess Cliffe เป็นคนดังแห่งวงการเกมในทันที Mod Counter-Strike ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ จนถึงกว่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คนเล่นในวันแรก และเคยมีผู้เล่น พุ่งไปแตะถึงกว่า เจ็ดแสน คนในช่วงพีค ซึ่งเป็นจำนวนผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นเจ็บปวดด้วยนะครับ การเล่น Counter-Strike ในเมืองไทย ต้องผ่านระบบแลนตามร้านเน็ตคาเฟ่เพราะสภาพอินเทอร์เน็ต ในไทยเดิมๆ ยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับการเล่นข้ามประเทศทำให้ความนิยมของ mod Counter-Strike ในบ้านเราเริ่มเสื่อมไปพอสมควรตลอดจนการมาของเกมออนไลน์อย่าง Ragnarok Online ที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยในปี สองพันสอง ทำให้คนไทยมีความสนใจในโรมากขึ้น แต่ Counter-Strike ไม่ได้หายไปเลยนะครับ มันกลายเป็นหนึ่งในเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ทรงอิทธิพล และเป็นแรงบันดาลให้กับเกมอื่นๆ อีกมากมาย มันมีชื่อเสียงในด้านความสมจริง และจำลองยุทธวิธีการต่อต้านการก่อการร้ายทำให้มันมีภาคต่อออกมาหลายภาคตั้งแต่ Counter-Strike Condition Zero และ Counter-Strike Source จนถึง Counter-Strike Global Offensive และ Counter-Strike สอง ที่ผ่านมานี้เอง นอกจากนี้ซีรีส์ Counter-Strike ยังมีภาคแยกบางภาคที่ทีม ผู้พัฒนาเกม ตั้งใจเจาะตลาดฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะเช่น Counter-Strike Neo หรือ Counter-Strike Online ที่เปลี่ยนเป็นเกมแนว Free to Play และหารายได้ผ่านระบบ Microtransaction Counter-Strike ก็เป็นเกมที่มีความเป็นจริง และจำลองยุทธวิธีการต่อต้าน การก่อการร้ายอย่างน่าสนใจทำให้มันมีภาคต่อออกมาหลายภาค และมีภาคแยกบางภาคที่เจาะตลาดฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะทำให้มันมีความนิยม และความสำเร็จทั่วโลกคุณเคยเล่น Counter-Strike มาบ้างหรือไม่ คุณชอบเกมนี้มากๆ หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Counter-Strike ที่คุณอยากจะแบ่งปันไหม มาแบ่งปัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกมนี้ด้วยนะครับ